ฮัลโหล แกจะไปพร้อมฉัน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปเที่ยว lucerne กันนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไง lucerne lucerne นะคะ แต่มันสะกดแบบนี้ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ไกลนะคะ คือเราอยู่ซูนะคะซูนะคะ ซึ่งก็จะนั่งรถไฟไปประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็คือในคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วที่เราแบบว่าไป visit เนาะไปแบบลงเปลี่ยนรถไฟไปหาอะไรกิน แล้วก็วันนี้เราจะไปพักนะคะ โดยทริปนี้นะคะ เราจะไปพักทั้งหมด สาม คืนนะคะ สี่ วัน แต่ว่าก็หมดแล้วหนึ่งวัน ก็ สาม คืน สาม วัน ไปดูกันว่าเฮ้ยทริปนี้มันจะเป็นยังไงเนาะผู้คนบอกว่าให้ลองทำคลิป vlog นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าคลิป vlog หนึ่งทริปของเราจะเป็นยังไงนะคะ นี่อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้ที่เขาใส่แบบขิงตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดมา แกอย่าซื้อมันคือมัทฉะ มันถามว่ามันอร่อยไหมแต่มันเป็น feel เหมือนกินเครื่องแกงอะนะคะ ส่วนยี่ห้อนะคะ นมถั่วเหลืองที่เราชอบก็คืออาโปะอันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอล้างก่อน คือก่อนที่เราจะทิ้งขยะเราก็จะล้างขวดก่อนนะคะทำความสะอาดแล้วก็แยกเป็นขวดพลาสติกขวดกระดาษนี้เนาะเพื่อรีไซเคิลนะคะ แกฉันลอล่ามาก ผมแกฉันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะ ฉันอยากถามทุกคนว่าเวลาเขาไปเที่ยวแบบต่างประเทศกันเขาเอากระเป๋าไปกี่ใบ ฉันแบบสงสัยกับคนที่แบบเอออย่างหนึ่งคือเทศแต่งตัวเยอะๆอย่างเงี้ยแม่งพกของไปเงินหมดว่ะ คืออันนี้เราไปเที่ยวแค่แบบใกล้ๆนะ เราก็เลยเอาไปกระเป๋าสองใบนะคะสำหรับเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเถอะทะแล้วนะ จะมีกระเป๋าใบนี้นะครับที่สะพายเป็นเป้หลัง แล้วก็มีกระเป๋าลากอันนี้ แต่นี้นี่คือหนักมากเลยนะทุกคน เรากลัวกระเป๋าเราพังมากเลยอะอยากเป็นคนที่แต่งตัวแบบเยอะๆมากเลยทุกคน แต่ว่าขี้เกียจในการพกเสื้อผ้าพกของแบบเครื่องประดงเครื่องประดับทุกวันนี้นะรองเท้าอันนึงเสื้ออะ แค่แบบพอถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยเออแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะดูดิ เธอทำในสภาพ
So we're going to Lucerne. Everyone is so quiet here.
อ่ะจ้า เรา buy ticket กันก่อน
<laughs>
Can you
Yes, of course.
<laughs> Yeah, good job. นี่จ่ายพันบาทนะคะทุกคนง่ายมาก
We're going to Lucerne. Yeah, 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 yeah. Again, actually, we've already already been.
หืม
We've already been to Lucerne once.
อืม yeah
And now it's gonna be a little bit longer.
Yeah, stay more more
Yes. Stayed in Airbnb.
Let's go. คนนะคะให้ดูซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอันนี้เราก็เข้ามาแบบก่อนที่รถจะออก Really?
Yes.
นี่อันนี้เป็นน้ำโปรดนะคะ จริงๆอ่ะเราก็ชอบอันนี้ทุกคนเป็นสมูทตี้อันนี้เป็นของโปรดเราเลยนะคะ Innocent อันนี้อร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมากนี่ร้านที่เราเข้าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเนาะแค่สะอาดมากเห็นไหม ถึงแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานี lucerne เห็นไหมมันก็จะใหญ่แบบใหญ่มากนะคะทุกคนก็เราไม่ได้รู้อะไรมากมายก็สามารถไป research ได้เลยนะคะเราจะไปเที่ยวกันจ้าคนเยอะด้วย ถึงแล้วเรียบร้อยทุกคนถึงไหนวะ
Ah, yes, I know that song.
อ๋อแล้ววันนี้คืออากาศเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทยก่อนนะคะ ซึ่งจะไปคนละร้านกับร้านของเมื่อรอบที่แล้วเนาะก็โอเค เดี๋ยวเราไปร้านอาหารไทยแล้วก็ค่อยไปเช็คอินอันนี้ก็มี
Hey guys,
หวานใจ
the light is horrible.
Yes.
So is my hair.
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
that too. ถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะแล้วไปอีกร้านหนึ่งมันปิดนะคะ ทุกคนก็เลยมาที่นี่แทน แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเช็คอินกัน เมนูที่สั่งไปก็จะเป็นผัดไทยกับแกงเผ็ดนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะแซ่บหรือไม่แซ่บเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม มาแล้วทุกคนสั่งแกงเผ็ดเป็ดไปนะคะ แล้วก็ผัดไทยชิมกัน So sorry, she asked me like, you want like some a little bit spicy, right? A little bit.
It's good, it's good.
Yeah.
I like, I like the spice.
Yeah. โอ้ยอืมอืม
So good, right?
อืมอืมเป็นแกงเผ็ดที่นัวมากทุกคนแบบกลมกล่อมหอมกะทิ
Um, pineapple. So good.
ถึงเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน คือมันเป็นตึกเก่ามากเลยเราจะพาไปดูตึกนะคะ คือจริงๆเขาก็บอกไว้ในอันนี้แล้วเราว่ามันจะเป็นตึกเก่าแบบเก่ามากเลยนะคะ แล้วก็เดินมาจะ lucerne นิดนึงนี่เห็นไหมเป็นวิว
Baby, we got some coffee for you.
Yes.
<laughs>
อุ้ยมีรดน้ำต้นไม้ด้วยมาเลย Ooh, I have, I have tea today.
Yay!
Yay. ทุกคนดูครัว ครัวคือเวอร์ มากอะ
I don't know where it is.
ครัวคือใหญ่มาก ห้องมีทั้งหมดสามห้องนะ มีห้องครัวนะคะดูดิ
Okay.
อุ้ยมีที่ปั่นด้วย ว้าว Everything like convenience.
Sure.
<laughs> ดูดิ มีต้นไม้ในห้อง แล้วก็คือมีโต๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยคิดแบบใหญ่มาก คุ้มมากนะคะ มีห้องมีโต๊ะโซฟาด้วย แกบางครั้งฉันก็จะพูดไม่ถูกด้วย แกห้องนอนน่ารักมาก นี่ทุกคนดู นี่น่ารักไหม I love this perfume.
You see, you see?
Be careful. No.
How does it open?
<laughs> Oh, okay. <laughs>
Okay, enough. <laughs>
Ah, good.
Thanks so much.
เตียงนิ่มมากเลย
I wanna go to
<laughs>
you.
Mm, be careful.
You.
I love you too.
Oh, you're recording.
Yes. <laughs>
Why are you recording? <laughs>
Because I want to show like how much you love me. <laughs> โอ้ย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 มาเหี้ย
I'm biting you.
มันมีอะไรนะคะคนดู you cannot imagine มาแล้วว้าวมีทุกอย่างให้ด้วย รักมาก
Real need. Don't worry.
คนคืออันนี้เราก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะหนูมีหนังสือเยอะมากอะทุกอย่างห้องนี้น่ารักค่ะ ฉันชอบมากเลยอุ้ยมีกระจกตรงนี้ด้วยฮะ What? Wow, see? Can you can you pay? Really? I didn't know. I never see. <laughs> Ooh, hello, they have bread for you. ชอบอันนี้มากเลยอะแก คือนางให้ขนาดนี้เลยเหรอ อี machine แบบต้มกาแฟอะดูดิฮะมีทุกรสเลยมั้งนี่ เดี๋ยวต้องอ่านก่อนว่ามันคืออะไรบ้าง เอาละไม่ใช่ภาษาไทย เอ้ยไม่ใช่ภาษา ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยมั้งเนี่ย อ๋อส่วนใหญ่เป็นกาแฟหมดเลย เดี๋ยว try กันตรงที่ว่าแกจะกินชาอะไร ดูดิ ให้ชาแบบ เยอะมากนี่อันนี้ห้องน้ำนะคะ
We have a shower. The shower is here.
Yeah.
It's more bathroom.
<laughs> Mm, they have perfume again. The old packaging. <gasps> Shower gel conditioner.
<laughs> It's so comfortable, right?
Yeah, I don't want to worry. I want to sleep.
<laughs>
<laughs> Let's go co-op.
Mm-hmm. Okay, you understand how to play, right?
Yes.
Aim. Have you tried?
Mm-hmm.
Have you used it?
Mm-hmm.
Aim and shoot.
Yeah. Mm-hmm.
Oh, oh. Yes, we're together. We're together. Ah, this, this is something.
<laughs> Let me you. <laughs> I give you.
You're going to go first. I, I follow you. The square is to reload. This one.
Real.
Reload. Oh, no, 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 no.
Good morning ค่ะทุกคนสำหรับวันที่สองนะคะฝนตกฉ่ำเลยค่ะแต่จริงๆทริปนี้ตอนที่เราเลือกที่จองพักอะเออเราดูมาแล้วแล้วว่าเอาละวันอังคารเนี่ยฝนไม่ตกแล้วน่าจะฤดูแดดกันสรุปทีนี้คาดการณ์อะไรไม่ได้ท้องฟ้าเปลี่ยน <laughs> แกตกจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมจริงๆข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นวิวภูเขาเห็นไหมอย่างใหญ่เลย แต่ตอนนี้ฝนมันตกอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะเช้าของเราก็ทาเซรั่มนะคะ ซึ่งหยิบขวดผิดมาหยิบขวดแบบเหลือน้อยเดียวมาแต่ไม่เป็นไรนะคะเรามาพักได้สามวันเนาะจริงๆเช้าเนี้ยถ้าฝนไม่ตกเราอาจจะได้ไป Co-op นะคะซึ่ง Co-op ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของมาทำกินแต่ว่าอันนี้ฝนมันตกอาจจะออกไปเราเดี๋ยวดูก่อนว่าฝนมันจะซาตอนไหนปกติช่วงนี้เราจะไม่ไม่ค่อยกินกาแฟนะคะแต่ว่าในเมื่อมันมีของฟรีเราก็จะลองแต่ข้างล่างเขามีกาแฟเพิ่มอีกแกที่นี่มีกาแฟแบบเป็นล้านอันก็คืออย่างที่บอกว่าปกติอะเลิกกาแฟไปไปไปนานน่าจะประมาณปีแล้วมั้งน่าจะประมาณเกือบปีหรือครบปีไม่รู้ครบปียังวะแต่ยังไม่ครบวะยังไม่ครบปีแต่เลิกกาแฟไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะคือกินชาเขียวแทนอืมคือกาแฟมันมีผลต่อการแบบบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะของเราแล้วเราก็ปวดฉี่บ่อยคือเรามีปัญหาคือหลังจากที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยเขาเรียกว่า กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกิน แล้วเราก็จะรู้สึกปวดฉี่ได้ง่ายมากๆอืมตอนนี้ก็กำลังกินยารักษาอยู่นะคะ คุณหมอก็เลยไม่แนะนำว่าให้กินกาแฟสักเท่าไหร่แต่ชาเขียวกินได้อยู่เพราะว่ามันมีคาเฟอีน แต่มันก็จะมีแบบน้อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเห็นคุณหมอพูดอย่างนั้นนะ แต่ส่วนตัวของเราที่เราไม่กินตัวกาแฟ เพราะหนึ่งแล้วตรงนี้เนาะสองคือในส่วนของเรารู้สึกว่ากินแล้วมันแบบวิตกกังวลใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราจะกินไม่เยอะทุกคน เชื่อเราสิ เราจะกินแค่ชิมชิมนะคะ หอมมากแต่ยังเป็นคนที่แบบโรคจิตกับการเสพเสพติดแบบกลิ่นอยู่นะกลิ่นมันอะเราชอบกลิ่นอโรมาของกาแฟมากเลย ลองชิมเลยแล้วกัน มาจ้ะ อืม right อืม อืม creamy อืม มันเป็นไรๆแบบหอมๆอ่ะไหนๆคืออยากลองแล้วกูลองอีกอันดึงเลยแล้วกันวันนี้เราจะกินไม่เยอะทุกคน เชื่อเราสิ เราจะชิมอันนี้กันเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบ feel แบบช็อกโกแลต เมื่อกี้มันจะมีแบบ hazelnut อะไรเงี้ย อันนี้จะแบบ strong มากนะคะ โอ้โหอันนี้กลิ่นแบบเข้มแบบเตะจมูกเลย กลิ่นแบบ ผู้ชายเดินอะไรเงี้ย strong มาก อันนี้ strong มาก เข้มมากพอนะคะ กินแค่นี้พอ ชิมชาเราดีกว่า ร้อน เหมือนพะโล้อ๋อมีอบเชย อย่าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกกำลังกายกันค่ะ <laughs> อันนี้คือเช้าจริงๆ เช้ามันจะแบบ อืม ไม่อยากพูดเลยมาก ปกติเราตื่นนอนออกกำลังกายนะคะ เราก็จะออกตามแบบ YouTube นะคะ ก็จะมีช่องนี้นะแคปอยากให้ทุกคนแคปดีมาก เห็นไหม อันนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีช่องนี้ที่เราชอบเล่นเหมือนกัน เป็นแบบ feel แบบเล่นก้นนะคะ คลิปนี้นะคะ ดีเหมือนกันทุกคน นี่เลย แต่วันนี้เราไม่มีแบบเสื่อโยคะเนาะ เราก็เลยแนะนำแบบให้ยืนเอาจะได้ไม่เจ็บหัวเข่าหรือว่าถ้ามีผ้ารองก็ ใช้ผ้ารองได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้ค่ะทุกคน ถ้าเราตั้งใจจริงๆ อันนี้ออกมาจากนอกห้องนะคะ ทุกคนคือตึกนี้มันเป็นตึกเก่าอย่างที่เราบอก ตึกเก่าแบบเก่ามากเขาก็ชี้แจงแล้วนะคะว่ามันเป็นตึกเก่าดูดิเก่าขนาดนี้แค่ดู โอ้ แล้วเราก็จะไป Co-op กันนะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ต
We're going to the train station.
อันที่เราจะซื้อนะคะก็คือ hummus นะคะ ทุกคนราคาก็จะเป็นแบบแพงอยู่นะ อันนี้เหมือนเป็น Co-op น่าจะแพงกว่า Aldi ที่เราซื้อนะคะ Aldi ก็จะถูกกว่าเฮ้ยเราก็ลองมองอันนี้ด้วยน่ากินเหมือนกันอื้อมาแล้วนี่เขามีเครื่องแบบน้ำทับทิมด้วยนะคะ แล้วก็ส้ม นี่เราจะมาซื้อตัวถั่วกันก่อน เอ้ยไม่ใช่ mushroom คืออะไร mushroom คือเห็ด อยู่ไหนเห็ด Where's my mushroom? Eee, so cute. What about this?
I don't know.
Tomato motor.
I don't know if there's a
No, I never try. Which number? One, two, seven. นี่เราทำแบบนี้นะ คะทุกคน
Instead of one seventy.
ตุ้งเราจะ
Be expensive.
speak.
I
Yes.
like them a lot.
I will try. They have a lot of type of tomato.
Yes. I used to always buy these ones all the time.
Nice. Thank you.
So expensive.
สาขานี้แบบของกินเยอะมากทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเทมเป้เลยอ่ะ แล้วดูโยเกิร์ตนะ นี่ โยเกิร์ต โยเกิร์ตยี่ห้อนี้อร่อยมาก ทุกคนมันอร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะ แฟนเราแนะนำนะคะคือแฟนเราแบบชอบ อันนี้มากเลยเลยซื้อกิน อร่อยจริงๆ แต่ต้องถามแฟนว่าแฟนจะเอารสอะไร แต่ว่ารสรสธรรมชาติไม่อร่อยนะ อย่าซื้อเปรี้ยวชิบหาย หมวดหมู่อาหารสัตว์อุ้ยหมวดหมู่สัตว์อุ้ยหมวดหมู่เนื้อสัตว์กันบ้าง This chicken.
This one.
Okay, nice. That's it.
You know, I once I once broke one of these.
Madam, I know someone don't pay for co-op. <laughs> And what about the soya? Yes, soya.
Oh, ohne, ohne Zucker. Mm-mm.
What about
No sugar.
no sugar?
<laughs>
<laughs> It's good.
Maybe we can go for this one.
<laughs> Yes, yes, better. Thank you so much. Mm. <laughs> อันนี้คือบ้านที่เรา อยู่นะคะเห็นไหม
I want the big one.
โอ้ praise <laughs> ทำแพนเค้กเองมีอยู่จริงจ้าทุกคน อร่อยด้วย เราซื้อผงแพนเค้กแบบนี้มานะคะ นี่ แล้วเราก็ผสมใส่น้ำ แล้วก็มีเตาแก๊สก็คือกินได้เลยทุกคน กินกับนิวเทลล่าอร่อยมาก น่าจะโอเคแหละ I think this
This is good, yeah.
yeah okay.
It's very, very.
And what about you? You want more? The large one?
Yes. Mm-hmm.
Okay. มาถึงช่วงเวลาของเรานะคะ หลังจากที่ทำเค้กให้แฟนกินนะคะ แล้วเราก็กินไปได้แผ่นหนึ่งนะคะ อันนี้ทุกคนเสื้อเขียวนะคะ ซื้อมาแปดร้อยกว่าบาทเลยอะแพงมากเลยอะมาชิมกันนะคะ แต่ว่าเขา packaging เขาแบบดีมากเลยนะดูดิเป็นอลูมิเนียมนะคะ ทีเนี้ยคือเราเห็นเพื่อนเราไปญี่ปุ่นใช่ไหมเราหิ้วมาแล้วอร่อยมากแล้วอยากไปญี่ปุ่นมากเลยอะมัทฉะของเรานะคะ เออ แฟนไม่เห็นแฟนไม่เห็น อืม อืม นัวมาก นัวมาก แล้วเราก็จะใส่เป็นนมอย่างนี้ได้นะคะ Soya milk but I'm so sorry I destroy
Mm-hmm. Maybe don't, don't worry, don't worry.
<laughs>
Destroy.
I destroy. อ๋อแล้วเมื่อกี้นะคะ ตอนที่เรากลับมาเราก็เลยไปนั่งกินซูชินิดหนึ่งทุกคนซูชิเท่าไหร่อะสิบฟรังสิบฟรังคูณสี่สิบสี่ร้อย สิบเอ็ดฟรังด้วยที่สำคัญ มีอยู่จริงนะคะ แล้วซูชิได้หกชิ้นหกชิ้นกับห้าร้อยบาท คือถ้าเราเปรียบเทียบแบบนี้ทุกคนอาจจะแบบโอ๊ยก็มันเป็นราคาของคนที่นี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราใช้เงินไทยไงอย่าลืมเราก็เลยแบบบ่นกันบ่อยนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไมแฟนฉันอยากแบบไปอยู่ไทย เพราะว่าที่ไทยมันถูกกว่า มันก็ถูกกว่าจริงๆนะคะ โอเค เราจะได้ไปทำงานต่อนะคะ น้ำยังไม่ได้อาบตั้งแต่เช้า วิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเขาบอกให้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งใช่ปะเออ กับน้ำร้อนหกน้ำร้อยแปดสิบองศาเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไร อันนี้น่าจะใส่แค่น้ำเปล่าเราจะกินกับนม อืม อีกน้อยนึงแล้วกัน อืมมันนัว หกอีกแอะ <laughs> วิธีการง่ายของการชงมัทฉะนะคะทุกคน ถ้าใครมีอะไรที่เป็นปั่นๆนะสามารถปั่นได้เลยนะคะ มันจะง่ายมากๆ จริงๆอะถ้ามีเครื่องปั่นมันจะง่ายกว่านี้นะ ถือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็ยังไปจับตัวเป็นก้อนๆอยู่ มันต้องมีอะไรที่เป็นคนง่ายกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะทุกคน เราจะทำตัว toast กันนะคะทุกคน toast แบบ hummus นะคะ เราซื้อเห็ดมาแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็ใส่เกลือกับพริกไทยนะคะ อันนี้ที่นี่มันมีในส่วนของเหมือน ซอสด้วยนิดหน่อย
Don't, don't make experiments. Do what you did last time.
<laughs> Oh,
<laughs>
what do you prefer on in the pot or in pan? Okay.
Wow.
Yeah.
<laughs>
เราจะเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นการแบบทอดเห็ดอะทุกคนมันไม่เชิงกับทอดนะคะใส่น้ำมันไปแล้วก็ผัดให้มันเหี่ยวๆเนาะแล้วอร่อยมากกินกับขนมปัง toast อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ เป็นอาหารกึ่งนะคะ กึ่งสุขภาพละกันเนาะไม่ถึงกับสุขภาพแบบดีจ๋าขนาดนั้นนะคะ ใส่พริกไทยนะ อย่าลืมใส่พริกไทยกับใส่เกลือนะคะ แล้วเราก็จะมีหั่นในเรื่องของอะโวคาโดแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะวางไว้บนหน้าขนมปัง ส่วนขนมปังก็ง่ายมากๆ ถ้ามีเครื่องปิ้งขนมปังก็ใส่เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็แบบสามารถปิ้งบนกระทะได้นะคะ เป็นเหมือนแบบปิ้งบนกระทะเนาะ แล้วก็ทาฮูมูสแบบนี้ฮูมูสแล้วก็จริงๆมันมีวิธีการทำเองด้วยนะแต่มันก็ต้องไปปั่นใส่กระทงใส่กระเทียมอันนี้ก็ไปซื้อแบบตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยนะคะ ที่นี่คนยุโรปเขาก็จะกินกัน เรียบร้อยนะคะ เมนูที่เราทำก็จะเป็นเมนูนี้ค่ะอยากจะบอกว่าอร่อยมากแต่ต้องรีบกินนะทุกคน มาเดินเล่นตอนเย็นกันนะคะทุกคน รู้ยังว่าทำไมถึงมาที่นี่ แกเห็นวิวภูเขานั่นไหม มันใหญ่มาก ว้าว <laughs> สวยไหม <laughs> อืม That's me.
<laughs>
แกมันสวยเกินจริงอ่ะ ฉันอยากให้ทุกคนมาดูอ่ะ มันสวยมาก มันสวยแบบ ทุกคนอาจจะพูดว่ามันสวยเหมือนภาพวาด แต่จริงๆภาพวาดสวยเหมือนอันนี้แก คือกล้องมันเก็บได้ไม่หมดนะ อาจจะต้องปรับแสงขึ้น อู้เย
I, I want her to open the
้ Yes.
wings.
Can you show me you have power?
Your wings. <laughs>
Wow, so fast.
Yeah.
Wow. So sorry I don't have food.
It's so cool.
Actually, I want to do like this, but <laughs>
Nice. It's so pretty.
Same like arts. Good morning ค่ะทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่นั่งสมาธินะคะ เราก็จะไปทำภารกิจตอนเช้านะคะมีคนบอกว่าให้ทำ routine ให้ดูนะคะว่าทำอะไรบ้าง อันนี้มาพักที่ Airbnb นะคะ เป็น Lucerne นะคะ เราก็สามารถทำ routine ปกติได้เลยนะทุกคนวันนี้นั่งสมาธิได้ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ เพราะว่า เพราะอะไรนะ พอนั่งสมาธิไปปุ๊บ เฮ้ย ฉันต้องทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยกลายเป็นแบบ ฉันมาทำคลิปก่อน แล้วก็ตื่นสายด้วยประมาณหกโมงห้าสิบนะคะ ปกติตื่นเช้า ถ้าเป็น routine ปกติเลยนะ ปกติที่เคยทำแบบหกโมงครึ่งหกโมงกว่าเนี่ยคือตื่นแล้ว แต่พอมาอยู่หน้าหนาวอะไรเงี้ยมันแบบมันเย็นอะวันนี้อากาศเย็นด้วยทุกคน วันข้างนอกคือสี หนาวมากตื่นมาอันดับแรกอะเราจะดื่มน้ำก่อนเลยนะ เราดื่มไปแล้วประมาณสองแก้วนะแล้วก็ฉี่ให้ออกฉี่ออกไปเลย แล้วเราก็จะออกกำลังกายนะคะ อันนี้ที่เราทำอยู่นะคะ คือการเติม essential oil นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นคริสต์มาสซึ่งกลิ่นที่ชอบมากแล้วที่นี่เขามีพอดีก็เลยแบบ ให้บ้านนี้หอม แล้วก็เราต้องทำอะไรคะออกกำลังกายเสร็จ ล้างจานค่ะ แล้วก็จะชงชาเขียวกินไปด้วยกัน ทาเซรั่มนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการแบบลดกระนะคะมีคนถามว่ากระจางจังเลย ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำว่าถ้าอยู่ไทยใช้กันแดดอันนี้ซาดีมาก นี่เราหยิบมาผิดขวดหยิบขวดที่หมดแล้วมา อีกคนนึงอยู่อีกบ้านนะคะ โอเค ไปเปลี่ยนชุดกัน เพื่อเตรียมที่จะชงชาเขียวออกกำลังกาย ปลุกใจตัวเอง เตรียมชงชาเขียวกันค่ะ เราไม่รู้เหมือนกันว่านี่มันคือเครื่องอะไรแต่มันเป็นเครื่องชงกาแฟถ้าจำไม่ผิดน่าจะอุ่นร้อนได้เหมือนกัน วันนี้เราจะเป็นกินชาเขียวอุ่นๆโอ้ยน่ากินสุด ใส่นมไปนะคะ อันนี้เป็นนม ถั่วเหลืองซึ่งมีน้ำตาลค่ะ <laughs> ถ้าอยากสุขภาพดีก็ต้องวิสเอาน้ำตาลหน่อยนะคะทุกคนตอนแรกฉันนึกว่าฉันกินนมถั่วเหลืองไม่มีน้ำตาลมาตลอดเลยค่ะ แต่ว่ามันมีสองอันนะคะ มันมีแบบมันมีน้ำตาลกับไม่มีน้ำตาลเอาเลย แล้วก็ใส่ชาเขียวของเราเข้าไป นี่เป็นชาเขียวที่ซื้อที่นี่นะคะ อืม หอมกรุ่น กินสักหน่อยแล้วกันเพื่อความนัว ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้นะ สื่อคนที่คนที่ดูอยู่อะแล้วเขารู้แล้วก็จะ แม่งเอ้ย เฮ้ยมันหมุนได้เหรอ เฮ้ยรู้อย่างนี้ทำมาตั้งนานแล้วมันเหมือนเป็นเครื่องตีฟองปะมันไม่ใช่เครื่องกรองกาแฟ เฮ้ยคุบเก๋ โอเคพอดีเลยฉันต้องการอะไรที่มันหมุนๆได้ใช้งานแล้วเว้ยใช้งานจะครบทุกอันแล้วในเนี้ย I wanna exercise with you. Now I finish to do my job. <laughs> I love you. <laughs> I love you. ฉันลืมเกือบกินโปรไบโอติกของฉันนะคะ อันนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะของแบรนด์เราเองนะคะที่วางขายแกดีมากเลิศมาก โอ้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  I'm gonna go I'm gonna go ส่วนคลิปออกกำลังกายนะคะ ก็จะเป็นคลิปนี้ นี่นะครับทุกคน มันจะได้ก้นเต็มๆเลยค่ะทุกคน แนะนำว่าคลิปนี้คือปังมาก แต่ว่าอาจจะต้อง balance ตัวเองหน่อยนะคะ นายทำช้าๆ ค่อยๆไปเลยจังหวะเราส่วนใหญ่เราจะเล่นก้นมากกว่านะคะ หน้าท้องเนี่ยเราจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่หน้าท้องอยากจะบอกว่า ถ้าหน้าท้องกับก้นนะ หน้าท้องเนี่ยเล่นแล้วเจ็บ แล้วฉันเพิ่งทำงานเสร็จไปสองอย่างเองค่ะทุกคนได้นะว่าฉันทำอะไรคะฉันทำคลิปต่อค่ะคือเมื่อเช้ามากินไก่เป็นไข่เจียวนะคะเออแล้วก็ต้มไข่ให้แฟนตัวเองก็กินไข่เจียวเยอะกว่าก็เลยต้มไข่เพิ่มนะคะแล้วก็เมื่อกี้ทำงานเสร็จไปสองอย่างมั้งคุยกับ partner นะคะคุยกับเพื่อนนะคะตกลงนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำคลิปอีกสักหน่อยละกัน ดูดิโอ๊ยหลายอย่างไปทำนานน่าจะมาสามสามอย่างสี่อย่างอยู่ โอเคพอทำคลิปเสร็จเดี๋ยวฉันจะต้องโฟกัสงานอย่างจริงจังละแล้ววันนี้คืออากาศอะทุกคนอยากให้ดูข้างล่าง มันมีแต่หมอกดูดิ ภูเขาหายไปแล้วอะหวังว่าตอนบ่ายอะเท่าที่เราเช็คสภาพอากาศนะเขาบอกว่าแดดมันจะออกออกกี่โมง ออกตอนไหน ออกแล้วเรียกด้วย โอ <laughs> เคเดี๋ยวไปโฟกัสกับการทำคลิปแล้วก็ไปโฟกัสกับการทำงานค่ะ โอ้ในแต่ละวันเราก็จะมีแบบอย่างนี้นะคะเป็นอันนี้เป็นแบบ daily plan นะคะก็คือแผนในแต่ละวันว่าเราทำอะไรเขียนอะไรอันนี้แฟนซื้อให้ค่ะ นะคะเสร็จไปแค่ไม่กี่อย่าง <laughs> โอ้โหได้อีกวะ
Mhm. I think yes.
Hi again in afternoon right อือหือวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาว่างพอดีก็เลยออกมาเดินเล่นกันแล้ววันนี้แดดออกทุกคนนะคะหลังจากที่เราไลฟ์ใน TikTok เสร็จแล้วนะคะทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีอัดคลิปวิดีโอไปหลายคลิปเหมือนกันแต่เป็นคลิปแนวตั้งเนาะคลิปวิดีโอของ TikTok หมดเลยจริงๆเนี่ยอยากอัดคลิปวิดีโอแนวยาวอยู่นะคะแต่ว่าไม่น่าจะทันก็เลยออกมาก่อนอยากจะกินเพราะว่าเดี๋ยวประมาณช่วงหกโมงเนี่ยค่ะแฟนจะมีแบบคองานเดี๋ยวจะออกไปไม่ได้แล้วแล้วก็จะดึกแล้วจะค่ำแหละ โอเคไปดูกันนะคะวันนี้แดดออก อืมวันนี้แดดดีมากทุกคน Oh my god. Welcome here. Let's see the view. This view, oh my god.
Yeah.
มากินอาหารไทยนะจ๊ะสรุปหลังจากที่ถ่ายวิดีโอมา แล้วก็แกงเผ็ดเป็ดเหมือนเดิม ร้านแรกที่เรามาเลยนะคะตอนนี้นะคะ กลับแล้วนะคะทุกคนนะคะวันนี้วันสุดท้ายคือเมื่อวานก็คือ เออไม่ได้ถ่ายเลยนะคะไปถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้อัปเดตเลยเนาะเมื่อคืนก็เนื่องทำงานเรียนนะคะเมื่อยด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะดูดิ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะก็สุดท้ายก่อนไปวันนี้เมื่อเช้าฝนตกแกดูวิวสิ อย่าลืมติดตาม ไอ จี กันด้วยนะคะ